สวัสดีครับ ผมศิระจาก ZIRABROKER นะครับ พอดีจะมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับภัยเงียบนะครับยามค่ำคืนนะครับคนที่อยู่คอนโดนะครับผมหรือโรงแรมต่างๆไปพักนะครับผมก็ให้ระวังตัวกันนิดนึงนะครับผมค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะครับก็ เวลาค่ำคืนนะครับประมาณตั้งแต่5ทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับโดยประมาณเนี้ยผมจะเห็นค่อนข้างเยอะนะครับ ตามคอนโดนะครับมันจะเป็นก็คือโดมนะครับพวกเครื่องบินโดมพวกอะไรเงี้ยโดมขนาดเล็กนะครับติดกล้องนะครับแล้วก็มาสอดส่องเรานะครับผมบินกันว่อนเลยนะครับดึกๆมืดๆนะครับผมตอนแรกก็ไม่เยอะหรอกพักหลังเนี่ยผมอยู่ใกล้โรงแรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวนี้โอ้โหดึกๆนะครับมาแอบมาสอดมาส่องนะครับขนาดเราปิดไฟหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะครับเห็นนะครับมันมีกล้องที่มันสามารถ ตรวจจับในที่มืดนะครับก็เห็นหมดนะครับว่าเราก็บันทึกภาพได้หมดอย่างชัดเจนเลยนะครับ 4K เลยนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะเล่าประสบการณ์เรื่องนึงแล้วกันเคยวันนั้นผมไปเที่ยวที่ ดูพลุที่สาทรนะครับผมตรงสะพานBTS อะไรนะ สะพานตากสินนะครับตรงนั้นก็คือสะพานข้ามสาทรแม่น้ำนะครับก็เดินข้ามไปดูพลุขากลับผมก็จะเจอ ฝรั่งคนนี้มันนั่งอะไรมุมมืดๆเงียบๆนะครับแล้วก็ ใส่แว่นคล้าย VR นะครับเป็นกล้องนะครับผมก็ว่าอยู่ว่ามันนั่งอะไรวะมืดๆอย่างนี้แล้วก็ มันนั่งทำอะไรของมันเอ้ยนี่มันเทคโนโลยีนี่ว่ะดีจังอะไรเงี้ยมันคงจะเล่นเกมหรืออะไรก็คิดแล้วก็คิดในแง่ดี แต่พอเดินข้ามไปสะพานไปสักหน่อย <coughs> เห็นโดมนะครับ พวกเครื่องบินโดมเนี่ยบินสอดส่องตามโรงแรมต่างๆนะครับแล้วก็คอนโดต่างๆตามตึกสูงต่างๆนะครับเป็นบางเครื่องก็เปิดไฟบางเครื่องก็ไม่เปิดไฟก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็เลยอ๋อบางอ้อเลยนะครับก็รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันส่องดูพวกเรานี้เองเนี่ยอะไรเงี้ยครับค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับก็อยากมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับ ที่ พักอาศัยซื้อคอนโดอยู่แล้วก็ หรือมาเที่ยวนะครับตามโรงแรมต่างๆนะก็ระวังตัว safe ของเราก็ปิดผ้าม่านไปเลยก็ดีนะครับก็ safe เพื่อเป็นการส่วนตัวของเรานะครับถ้าปิดไฟเฉยๆเนี่ยเอาไม่อยู่ครับผมยุคนี้นะครับส่องมันเห็นหมดนะครับ ก็มาเตือนภัยแค่นี้นะครับผมก็ระวังตัวด้วยนะครับบ๊ายบาย